อุ้ย
เอาสักแก๊กหนึ่งครับนี่
ฝากตังมาให้ อันนี้ของเธอ ไอ้ต้นมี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 ของมึงอยู่แล้วแหละ
หันมามองกันสิ
กินไหม ไหม
หนูกินไม่เป็นน่ะ
เออ
อ่ะ มึงอ่ะเป็นตลก
ไม่เอา
อันนี้อย่าไปหากินนะ
ทำไมอ่ะ
มะขาม
มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายมุกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นตลกห้ามกินนี้เพราะว่ามะขามแล้วมะขาม แม่เล่นไปต้องอธิบายไปชีวิต
เฮ้ย อะไรเมียกูชื่ออะไรวะ
อินทิรา
ปานาน แม่เดี๋ยวรอห้าปีรอก่อนแม่แป๊บเดียว
นะ
เดี๋ยวผมจัดให้ จุรีพรเจ้าเอ๋ย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ โอ้แม่จุรีรูปหล่อ พระเอกคนเดิม จะเริ่มไทย ขอกราบด้วยใจ ปฏิภาค ฝากอัธรส บทบาท
นี่เป๊ะ
จากคำของปาดกวี
แม่บอกว่าปากยังกว้างไม่พอ ขอกว้างกว่านี้อีกหน่อยนึง
แม่จ๋า เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอ ปากลูกหมีจะฉีกถึงหูอยู่แล้ว ใครจับตัวเจ้ามา
เจ้า
ไอ้เจ้าที่ได้กันมา
ไม่น่ากลัว
ชื่ออัศนัย
ไอ้อัศนัย มันอยู่แห่งหนใดกันแล้ว
ใช่ มันบอกว่ามันจะไปฆ่าพี่นะ
รัวไทย
วิ่งเต้งวิ่งเต้งวิ่งเต้งเต้งเต้ง แม่งบอกแล้วนั่นรัวไทย
มันจะไปฆ่าพี่กันนั้นเลย หยุดมาทุรวาจาของเจ้าเดี๋ยวนี้ปานัน
กูว่าแผ่นยาเฉลิมชัยแผ่นเนี้ย แผ่นยานไปหน่อย
พี่เมย์อยากจะเชื่อเลย
กูก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน
กูโป้ให้วันนี้
โอเค
ให้เด็กมันดู
อะไรเด็กมันดูอะไร
เด็กนั่งดูอยู่
อ๋อโอเค
มันอยู่ที่ไรกันเล่า
ไม่รู้ มันบอกว่ามันจะไปฆ่าพี่นั่นน่ะ
มันจะไปฆ่าพี่วันนี้แล้วก็
ใช่
พี่เป็นขุนโจร อะไรวะ
พี่หมีพี่หมี
ก็เป็นแฟนน้องพี่คืนนี้ลูกหมีลาเลยจ้ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลาเล่นก่อนอย่าเพิ่ง ยังไงมึงเอา มา ยังไง
ขอโทษ
เห็นไหมแรงของเขาแรงครูเขาแรง
ไปสิ ไปไปฆ่า
ช้าก่อน ไอเด็กเวทีที่มันนอนหลับไหลอยู่นะ เออานนท์อยู่ที่ใดวะ เจ๋งชลินวอบอกเออานนท์ด้วย โรงลิเกจะระเบิดอยู่แล้ว มันยังหลับไหลอยู่ในรถตู้อยู่เลย
ไปที่
พวกกูกระโดดเป็นกบแล้ว
เฉลิมชัยพูดกระโดดเป็นกบ
เพราะฉะนั้นถ้าเออานนท์ไม่ตื่นแล้วก็
เป็นไง
เลิกกันเถอะพวกเรา
ยังยังไม่ถึงคอร์ด
ยังไม่ถึงขอดเอาละ เจ้าไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวพี่เนี่ย จะไปฆ่ามันเอง
ไปเลย
แต่ว่าวันนี้คุณแม่จ๋าหรอ เอออะไรอะ
พูดอะไร
ลิ้นแข็งไปแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้วพูดมากจัด
แม่เนี่ยขอรักมาห้าปี
อ่า
ให้ลุงฟ้ากับกฤษดามาร้อง
อ่ะฮะ
อ่า
เจ้าไปนั่งรอตรงนั้น
ได้เลย
ไอ้รุ่งฟ้าเจ้าเอ้ย บัดนี้ท่านคณะเจ้าภาพขอให้มึงและกู
มึงดูมือมึงดูมือ
ร้องเพลงรักมาห้าปี
มา มึงดู มึงดูมึงดูมือ
จัดให้ดนตรี
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่เฮ้ยจะไอ้เฮ้ยเฮ้ยลูกหมีสองเขาเนี่ย
รักมาก่อนใครขึ้นช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไปขอเธอให้รอไปก่อน
เฮ้ย อันนี้ลูกหมีตัวจริงแล้วแม่
อ่อนอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าร้อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รักมาห้าปี ทุกคนดีของพี่ก็ไม่ได้เธอบอกกับฉันถึงวันอันจะให้ มึงนี่น่ารักเหลือเกินนะ รักเธอมากจังเหมือนจงอาห่วงใคร ลอกฉันเมื่อไรจะใช้ง่ายจำไว้เธอ
ไปดูมา
บอกมาอย่าพูดจะอ้อมขอจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมดวงใจฉันพร้อมอยู่เสมอ จะให้ท้องแก่พ่อแม่สู่ขอเธอตกลงนะเอออย่าให้พี่เกอเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเร็วขอ หรือว่าเธอนี้คอยสิทธิรูปหล่อ
ลอ
หรือรังยังไม่จบเลยไอ้เหี้ย สั่งหยุดก่อนเนี่ยนี่กำลังมาเลยนะเนี่ย
กูเนี่ยหายใจจะไม่ออกอยู่แล้ว
เอาละ
มึงไม่สงสารกูบ้างเลย
หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอต่อสงสารเถิดหนอ
จ้า
โอ้โห
เอาไปเบี้ยวมั้งสิ
ฮะ
เอาไปเบี้ยวมั้งก็ได้มึงอะ
สงสารเถิดหนอเบี้ยวไม่ได้ดิ
ทำไมอะ
ไม่หานมึงอะ
อืมทำไปเถอะ
ฮะ มึงลงให้น่ะ
เอาไปก่อน
เอาเอาไปก่อน จะให้พี่รอไปถึงไหนไม่เห็นได้สองร้อยเหมือนเลยที่บอกเลยให้ออกมาร้องใหม่เนี่ย
ได้แล้วนะห้าปี
แต่ไม่ได้ห้าร้อยเลยนะ
ได้เลยครับทางซ้ายเลยครับพี่แนทครับนี่ โอ้โห ลูกหมีลอยเชียว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่ก็ยังนิ่งอยู่เลย
เอางี้กูกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เดี๋ยวกูเข้าไปก่อน เดี๋ยวมึงออกมาเนี่ยเขาขอยุพราชมาหนึ่งฉาก
อย่าเลย
มึงเชื่อกูสิมึงจะมึงรั้นกูเนี่ยมึงถึงไม่ได้รางวัลเนี่ยไป
มึงเชื่อกู อย่าเลย อย่าเลย มึงเชื่อไหมเมื่อกี้มึงเล่นเนี่ยริเกข้างโรงบอกว่าไม่อยากเล่นแล้ว เพราะว่ามันคงไม่มีอะไรฮาเท่ามึงอีกแล้ว
มีมีลุงฟ้าเปิดตูดอะฮะแน่
ณ บัดนี้พบกับพระเอกคนเดิมเฉลิมชัย
ใครวะ
มึง
อ่ะเดี๋ยวมึงเออตกลงกันก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ กูไปก่อนนะ มึงมาเลย
อ่า
เดี๋ยวไปฆ่ามันแล้วนะ
ยบอายยุพราชพระผู้เก่งกาจ
ทางรับ
เอางี้มึงร้องคำสุดท้าย
เอากูจริง
ศัตรูมากมายหลายล้อมข้าจะไม่ยอม
สยบ
ถึงชีพจะดับแดดินถึงแม้จะสิ้น
เป็นศพ
ขอทำเพื่อชาติศาสนา เพื่อปลวงประชาอยู่อย่าง
กินกบสงบ
ไอ้ แป๊บเดียวเฉลิม
ใครกินกบ
เฉลิมชัยกูแดกกบเข้าแล้ว
กูบอกแล้วไงกูไม่ได้เนื้อเนี่ย
ได้มึงได้เนื้อกบไปเมื่อกี้เนี่ย
พอเลยกูอายเขาแล้วกูไปฆ่าแล้ว อะไรมึง